จ้าง
สอน
จ้าง
มาแล้วไม่ยิ่งมีผัวแม่ มาแล้วไม่ยิ่งมีเมีย มาแล้วผู้ชายกับมี
มันเป็น
ผัว
มันเป็นของธรรมดา
กูว่าแล้วว่ากูไอ้หอมๆมีว่าเหล่ากูว่าเถิงปะ
แม่เขาสิเบาสู้ฟังเด้ ศิลปินนักร้องนี่ก็อยากซี่คือกันเด้แม่
อย่าบอกภาษานี้
เป็นหนัง
แม่หนาว
อยู่เมืองเลยบอ ถ้าเกิดว่าอยากฟังลูกซิเตอร์ให้ฟังเด้อแม่เด้อ
สิเต้ยบอก
อาจารย์นักดนตรี
เอาเต้ยสะบัน
เดี๋ยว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 
ม่วน
เดี๋ยวเด้อน้องมือกอง สายเตย
กำลังสิเตย
เอาอันนี้ไม่อันนี้ยะเดี๋ยวสายเตยสายเตย
เตยกำลังสิมา
แม่ยับมานี่สิเบาสู้ฟังยับมา
แม่ แว่นตาลุยหลุดกำหม่อง
ฟังบ่แม่
ซุ่มอยู่เต้นมาหัวหางสัว กันหัวไม่ได้กับมาพูละลอย
ม่วนบ่แม่
ธรรมดาลูก แม่ไปรีบ
มาฟังใกล้
ฟังใกล้ๆแม่คุย
กูคิดฮอดปฐมเนี่ยเดี๋ยวนี้
ละสายลมวอยยืนคอยอา
เอากำลังสิอมคุ้ยมาได้อมซ้ำ
เป็น
เอาว่าแม่สายลมบอยอมคุ้ยไอ
เอาจะสั่นก็ได้มันบ่
เอาแบบ
ละสายลมวอยอมคอยอา
โอ้ยไม่พัชนีคือไม่ได้โอนบอกมันใจแต่นิ้ว
อมนิ้วอายก็ได้ อันได้เบิร์ดมีแห้งคือกันเบิร์ด มีแห้ง ตั้งแต่เช้าจนสาย ยืนรออายอยู่ริม เขื่อน สายน้ำสันสะเทือนเหมือนน้ำตาอีน้องมันไหลล้นอายบ่มา ยืนน้ำตาน้องยืนที่ละเขายืนแม่ ยืนน้ำตาน้องแก้มแนมดูทาง บ่เห็นเงา
เดี๋ยว บ่เอ็ดบ่เอาไงเลยบ่
เอาหยัง
มันแสบผู้
จะเอาหยังจ้ะแม่
ไง
ฮะ บ่เอาไงแต่สิเอาหยัง
ไงบ่เห็นเสีย
ไงบ่เห็นอ่ะ วางไหนต่อกับแม่
เอายืนไงบ่เห็น มาแล้วมาปิดแต่สู
ยืนไงบ่เห็น ตาเว้นใจคำคอย ยกมือขึ้นยกมือทำไม
เดี๋ยวเทียบกัดแม่แต่
ยกมือขึ้น เสร็จน้ำตาหน้า แฟนๆโอ้ยโอ้ยน้อ โอ้ยลำนา
จักเอาหัวยังอยู่ตาราง
เตยแม่เตย ย เขื่อนลำปาวผู้บ่าวนัดให้มาเจอน้องนี้ยังละเมอไม่มีเงาไป ล่องลอยแล้วหัวใจน้องขาดกระเด็นใส่น้ำสาดแสงตะเวนสวยงามเด่นใจน้องร้อนสวง หนุ่มเมืองน้ำดำก็ทำให้ช้ำดวงแดงอายนั้นไปแค่สาวใหม่มาเดินควงอกหักแล้วหัวใจอกหักทั้งยวงน้ำตาสาวนาเลยลวงอายไม่ห่วงสาวเพื่อนละเปล่าไม่ห่วงสาวเพื่อนละ เปล่า
ต้องเต้นแบบนี้ต้องย้อนแบบนี้
เจ้า เจ้าขนมตาลเจ้า
แน่พี่จ๋าสาวน้ำเปล่าผิดหวังละหันนาทีแค่มาไอ้สงการบางหัวมาฟังพวกไอ้บางหัวเลยเศร้าก็เจอเปิดเธอเลยอยู่กันคนเดียวแล้วจะเลี้ยวหาใจแล้วบอกมาหาน้องขาดของละขาดของแนวใดขาดของละขาดของแนวใดเลยหัวใจไอ้บอกเฉลยหนุ่มเนื้อหรือเบาเลยน้องก็ไม่เคยสายตาสแลหักเดียวนั้นก็คือไอ้นั่งจะสายเพื่อรอคอยคนจะเช้ายันบ่ายเสียศูนย์หรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญของเฮาบ่มี
ฟ้อนแบบนี้
กูว่ามันคือแอนวีซีดีแถวบ้านสู
แน่พี่จ๋าสาวลำปาวผิดหวังละหักนาทีใครมาให้สงการบางหัวมาฟังความไอ้เบาเลยสองประสนหักตัวหลงความเก่าความหลังไอ้ก็ยังโทรหาบ่มีบังเบนทางเส้นบันไดกับเก่าถูกกันแรงกับสาวโทรเสานั้นหมายใจออนลาคุณพี่ไปใส่ใจออนลาคุณพี่ไปใส่อนาตะลังเลยอยู่ลำเปล่าอ่ะอยู่ลำเปล่าอ่ะ ขาดของละขาดของแนวใดขาดของละขาดของแนวใดเลยหัวใจไอ้บอกเฉลยหนุ่มเนื้อหรือเบาเลยน้องก็ไม่เคยสายตาสน หักเดียวแล้วก็คือไอ้นั่งจะสายเพื่อรอให้คุณจากเช้ายันบ่ายเสียศูนย์หรือว่าบุญของเฮาบ่มีหรือว่าบุญของเฮาบ่มีเรือแห้งทีบางที เรือแห้งทีบางทีบางหัวมาฟังฟังไอ้เบาอะไรเศร้าก็สนหักตัวละความเก่าของไอ้ก็ยังตัวบ่มีบางเว
มึงลอง
นั่งเสียเส้นบันไดกับเก่าถูกแรงเศร้าโทษเศร้านัดหมายใจออนลาคุณพี่ไปใส่ใจออนลาคุณพี่ไปใส่อนันตลังไหลเล่นอยู่ลำสว่าง
เฮ้ยเฮ้ย
ว้าวมาเสียเสีย